สวัสดีครับผมมาอยู่กับผม Bang Group นะวันนี้เราจะมาเปิดกล่องสุ่มฮาร์เลย์ล้วนมีทั้งหมด 10 ตัวในราคา 4,000 บาทครับ มันจะมีอะไรบ้างครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลย
โปรดเอาส้นตีนยัดปากให้ผมที
โอเค เดี๋ยวเราจะมาละเลงกันนะผมว่าในนี้มันจะมีอะไรบ้างครับผมกล่องเนี่ยมาจากเมืองกระบี่ครับผม ได้มาจากพี่ชายในกลุ่มผ้าบางเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่ามันจะมีอะไรบ้าง ขออนุญาตตัดแกะก่อนนะครับ มาครับผมโหแพ็คอย่างสวยเลยครับผม ตัวแรกเนี่ยเป็นหมีแคนาดาครับผม เป็นหมีแคนาดาครับผม แพ็คถุงมาอย่างดีเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูนะสวยมากครับผม เป็นหมีแคนาดาฮาร์เลย์เดวิสันครับผม ลายหน้าหลังครับผมโคตรเดือดครับผม โคตรเดือดครับผม ลายหลังประมาณนี้ครับ ลายหลังประมาณนี้นะ โหด้านหน้าคือสวยมากครับผม สกรีนแตกร้าวนิดนึงนะ เป็นฮาร์เลย์เก่าครับผม ตัวนี้เป็นฮาร์เลย์เก่าครับผม เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปนะผม ตัวนี้โหสวยมากครับผม ไซส์ XL นะ ไซส์ XL ครับผม นี่ลายหลังประมาณนี้เลยครับผม โหเดือดจัดเลย ลายหน้าพิมพ์นิยมครับผม ลายหน้าพิมพ์นิยมฮาร์เลย์เดวิสันครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปเป็นลายกระโหลกครับผม เป็นลายกระโหลกนะ ตัวนี้ เป็นปี 2000 ต้นๆครับผม ปี 2000 ต้นๆ ลายหลังประมาณนี้ผม ลายหลังประมาณนี้ผมฮาร์เลย์เดวิสันนะผม ฮาร์เลย์เดวิสันนะ ลายกระโหลกสวยๆเลยครับผม ไซส์น่าจะเป็น XL ครับผม XL นะ ต่อมาจะเป็นสีเทาครับผม เป็นสีเทา ตัวนี้ไซส์ XL เหมือนเดิมครับผม XL เดี๋ยวเรามาดูลายหลังกันนะครับโอ้โห Chicano ครับผม ตรงรุ่นนะผม Chicano ครับผม ตัวนี้ลายหน้าเป็นพิมพ์นิยมเหมือนเดิมครับผม ตัวนี้ไซส์ XL เหมือนเดิมครับผม ไซส์ XL ครับผม ต่อมาเป็นสีเขียวครับผม ตัวนี้เป็นสีเขียว ลายหลังครับผมประมาณนี้ผม ลายหลังนะ ลายหลังถือว่าสวยครับผม สกรีนกำลังแน่นนะผม สภาพนี่คือแบบสวยมากเลยครับผมนี่ครับผมประมาณนี้เลยนะฮาร์เลย์เดวิสันนะผม แล้วก็จะมีเป็นสูบวีครับผมพิมพ์นิยมครับผม พิมพ์นิยมครับผม ลายหลังประมาณนี้ครับผม ลายหลังประมาณนี้ครับผม knuckle นะผม knuckle นะผมตัวที่แจ็คเทเลอร์ขับนะครับ ด้านหน้าเป็นสูบวีครับผม สวยงามครับผมตัวนี้ แล้วก็จะมาเป็นสีกรมครับผม คอเนี่ยมีตำหนินิดนึงครับผมเป็นไซส์ XL ไซส์ XL ผมตัวนี้ ตะเข็บเดี่ยวด้วยครับผม 90 นะ ตัวนี้เป็น 90 นะ ตะเข็บเดี่ยวคือสวยมากครับผม น่าจะเป็น 90 นะผมนี่ครับผมแฟตบอยครับผมแฟตบอยครับผมตัวนี้ ลายหลังสวยๆผมลายหลัง ตัวนี้มีต่อปีไหมเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ เห็นมันตะเข็บเบี่ยวตัวนี้ปี 1996 ครับผม 1996 ปีลึกอยู่นะครับ ปี 96 แล้วก็มาเป็นตัวนี้สีดำ ลายหลังประมาณนี้ผมลายหลังประมาณนี้นะ ลายหน้าครับผมสกรีนนิดนึงครับผม พอสวยอยู่ครับพอสวยอยู่ผม แล้วก็มาเป็นตัวสุดท้ายเป็นสีส้มครับผมเป็นฮาร์เลย์เดวิสันสีส้ม อ่ะ นี่ครับผมสีส้ม สวยเลยครับผมสีส้มตัวนี้ นี้ ก็จบกันไปแล้วผมกับการเปิดกล่องสุ่มฮาร์เลย์ครับผม มีทั้งหมด 9 ตัวนะขออภัยนะผมไม่ใช่ 10 ตัวนะ 9 ตัวผมนับผิดครับผม มี 2 3 4 5 6 7 8 9 มีทั้งหมด 9 ตัวนะผมขออภัยนะพี่ ตอนนี้อ่ะ ที่ผมชอบที่สุดคือเป็นตัวนี้เลย XL ผม เป็นหมีแคนาดาครับผม ลายหลังประมาณนี้ผมลายหลังคือแบบเดือดจัดเลยครับผมเดือดจัดเลยครับผมอ่ะสำหรับใครครับผมที่อยากได้ครับผมติดตามได้เพจบ้านเสื้อเก่าครับผมตอนนี้มีกิจกรรมแจกมังกรฟรีอยู่นะครับ ก็สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วรบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ สวัสดีครับผม